สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยอีกเช่นเคยกับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะ วันนี้อาจจะดูแปลกตากันไปบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางร้านของเราขยับขยายสาขามาอยู่ที่ทางท่าพระแล้วนะคะ นี่ก็ด้วยมาจากความสนับสนุนจากลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่คอยอุดหนุนสนับสนุนสินค้าของทางร้านกันมาเสมอนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถขยับขยายกิจการนะคะ มาอยู่ตรงท่าพระได้ ก็อยู่ใกล้ๆกับเดอะมอลล์ท่าพระเลยนะคะถ้าลูกค้าสนใจจะเข้ามาดูสินค้าของทางร้านนะคะ หรือเข้ามาเลือกชมเลือกดูอะไรแบบเนี้ยของหลุดจำนำมือสองสภาพสวยๆก็สามารถนัดคิวกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 065-360-1525 ที่ด้านบนตรงนี้นะคะ หรือโทรหรือ add ไลน์นะคะ @mkgem ได้เลยนะ แต่นะคะพลอยขอนะคะอนุญาตนัดคิวเป็นช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังทำหน้าร้านทำตู้เพชรตกแต่งให้สวยงามเพื่อรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่จะเข้ามาอยู่เนาะก็อาจจะขออนุญาตเลื่อนเป็นเดือนเมษานิดนึงนะคะ แต่วันนี้นะคะพลอยไม่ได้มาแค่แบบว่าจะมาประชาสัมพันธ์ในเกี่ยวกับเรื่องหน้าร้านใหม่หรืออะไรนะคะพลอยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเพชรซีกแล้วก็ตัวเพชรลูกโลกด้วยนะคะ ที่จริงพลอยเคยอธิบายเป็นคลิปสั้นๆลงใน TikTok แล้วนะ ทางร้านมี TikTok ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ แต่อาจจะด้วยแบบเป็นคลิปที่สั้นๆมากๆ ลูกค้าอาจจะยังงงๆไม่ค่อยเข้าใจนะคะ วันนี้พลอยก็จะมาอธิบายโดยละเอียดนิดนึงนะคะ ให้เข้าใจด้วยเพชรซีกคืออะไร เพชรลูกโลกคืออะไร คือเพชรแท้ไหม แล้วก็สามารถขายได้จำนำได้หรือเปล่า แล้วก็มีราคาไหม อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของตัวนี้ให้เนาะเริ่มกันที่ตัวเพชรซีกนะคะ เพชรซีกคือเพชรแท้นะคะ ที่เรียกว่าเพชรซีกเนี่ย เพราะว่าก้อนเพชรก้อนหนึ่งนะคะ เราจะเอามาเจียระไนเนี่ย มันจะมีส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่อาจจะไม่ได้สวยมากถูกไหมคะ ส่วนที่ดีพวกนี้ค่ะ เขาก็จะเอาไปเจียระไนต่อนะคะ เป็นเหลี่ยมสวยๆงามๆ แต่ส่วนที่อาจจะไม่ค่อยสวยมาก มีตำหนินะคะ หรือเนื้อเพชรอาจจะไม่ได้ขาวมากอะไรแบบเนี้ย พวกนี้นะคะ เป็นเพชรซีกที่เหลือเนี่ย เขาก็จะมาฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำนั่นเองค่ะ แล้วโดยสมัยก่อนนะคะ ไอตัวเพชรซีกพวกนี้ค่ะ เขาไม่ได้มีการเจียระไนแบบสวยงามมาก เพราะว่าการเจียสมัยก่อนเขาไม่ได้ทันสมัยเหมือนสมัยนี้เนาะ เขาก็เลยจึงเรียกว่าเป็นเพชรซีกที่เป็นตัวเพชรเรือนทองโบราณอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ แต่มันก็จะมีข้อดีอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเพชรซีกเนี่ยมันคือเพชรแท้ถูกไหมคะ แต่มันจะได้เพชรเม็ดใหญ่เลยนะคะ ถ้าคุณเอาไปอยู่บนหัวแหวนอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเทียบกับราคาสมัยนี้อย่างเช่น ถ้าซื้อเพชร 10,000 บาทอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เพชรที่เม็ดเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเทียบกับตัวเพชรซีกราคา 10,000 บาทพวกเนี้ยมันอาจจะได้เพชรที่เม็ดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เพชรแท้ด้วยนะ ซึ่งปกติทั่วไปนะคะ ตัวเพชรซีกที่ประดับอยู่บนตัวเรือนทองคำเนี่ย เขาก็จะมีอายุนะคะ มาประมาณราวๆแบบ 10 ปีขึ้นไปอัพๆเลยนะคะทำให้มีแบบว่าคุณค่าในการเก็บนะคะแบบคุณค่าทางจิตใจในการเก็บแล้วก็ดูเป็นของที่น่าสะสมเป็นงานเรือนทองโบราณที่หาได้ยากแล้วนะคะสมัยนี้แล้วสังคมในสมัยก่อนอย่างพวกสมัยโบราณนะคะอย่างเช่นพวกขุนนางนะคะข้าราชการเนี่ยเขาจะนิยมกันมากๆเลยคือเรียกได้ง่ายๆเลยนะคะว่า5คนที่จะมีตัวแหวนเพชรซีกเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีระดับแค่คนชนชั้นสูงคนชั้นกลางนะคะประมาณนี้เท่านั้นเองที่จะได้ครอบครองค่ะ ส่วนเพชรลูกโลกนะคะคือเพชรแท้ไหมก็เป็นเพชรแท้นะคะคุณสมบัติเหมือนเพชรเหมือนกันเลยนะคะแต่เพชรลูกโลกนะคะคือการเรียกทรงเจียระไนแบบอย่างหนึ่งนะคะคือการเรียกแบบว่า เป็นการเจียแบบลูกโลกนั่นเองนะคะอาจจะเจียให้สวยกว่าตัวเพชรซีกนะแต่ไม่ได้แบบว่าเหลี่ยมเยอะเท่ากับสมัยนี้นะคะเพราะว่าสมัยนี้มันจะมีเหลี่ยมเกสรเหลี่ยมกุหลาบอะไรแบบนี้แล้วก็ทำเป็นเหลี่ยมแบบทรงกลมทรงหยดน้ำอะไรแบบนี้มีเยอะมากๆเลยเนาะถูกไหมแต่ตัวเพชรลูกโลกนะคะเขาอาจจะเป็นเพชรที่ดูขาวกว่าตัวเพชรซีก น้ำสะอาดกว่าใสกว่านิดหน่อยประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมาทำเป็นเหลี่ยมเป็นลูกโลกเนาะซึ่งไอตัวก้นน่ะเขาจะแบนนะคะส่วนตัวยอดเนี่ยเขาจะแหลมเหมือนโดมนั่นเองนะคะก็คือรูปทรงจะคล้ายๆกับตัวเพชรสมัยนี้นะคะแต่เหลี่ยมมันน้อยกว่านะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้สะท้อนแสงวิบวับอะไรแบบนี้นะคะเหมือนเหลี่ยมเกสรโดยทั่วไปเนาะปกติซึ่งถือว่าเป็นรูปทรงที่มีเสน่ห์แล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะยิ่งประดับอยู่บนตัวเรือนทองคำที่มันสวยๆเนี่ยจะสวยมากๆแล้วก็ดูคลาสสิกดูน่าสะสมดูเก่าเก็บนะคะแล้วก็ดูแบบมีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยนะก็คือทั้งตัวเพชรลูกโลกเพชรซี่ก็คือเพชรแท้นะคะอันนี้จะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะโดยปกติทั่วไปลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยว่าชอบแบบไหนอยากสวมใส่แบบไหนนะคะสรุปนะคะว่าตัวเพชรซีกแล้วก็เพชรลูกโลกเนี่ยก็คือเพชรแท้ทั้งคู่นะคะอาจจะแตกต่างกันที่ตัวการเจียระไนเนาะแล้วก็ความสะอาดความใสของตัวเพชรเท่านั้นเองนะคะไม่ได้แบบว่าแตกต่างอะไรกันเยอะที่สำคัญนะคะทั้งคู่ราคาถูกเทียบราคากับตัวเพชรปกติทั่วไปเนี่ยก็คือได้เพชรเม็ดใหญ่กว่าเยอะมากๆเลยนะคะก็แต่อาจจะด้วยความที่ไม่ได้ใสมากไม่สะอาดมากสะท้อนแสงไม่ได้เยอะอะไรแบบนี้นะคะก็แล้วแต่ความนิยมของลูกค้านะคะว่าจะเลือกซื้อแบบไหนกันเนาะแต่พลอยรับรองได้นะคะว่าคุณค่าทางจิตใจนะคะไม่แพ้เพชรใดในโลกแน่นอนค่ะซึ่งวันนี้นะคะพลอยจะเอาตัวเพชรซีกกับเพชรลูกโลกเนี่ยมาลองเทียบให้ลูกค้าดูนะคะว่าความแตกต่างความเหมือนกันยังไงแล้วก็แตกต่างกันยังไงเนาะ อย่างเริ่มตัว ตัวเพชรซีกอันนี้จะเรียกว่าเป็นเพชรลูกโลกนะคะ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวพลอยจะ insert ภาพให้นะคะ ก็คือไอตัวเพชรลูกโลกนี่นะคะ จะดูมีความขาวกว่าเนาะ มีความใสกว่าแบบนี้นะคะ ดูได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีการเจียระไนเป็นรูปทรงขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหม แต่ถ้าส่วนเพชรซีกนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรซีกละกัน เทียบง่ายๆแบบนี้นะคะ ตัวเพชรซีกเนี่ยเห็นไหมคะ เนื้อนะคะจะมีความขุ่นกว่าแบบนี้นะคะ เห็นไหม มีความขุ่นกว่าไม่ได้ใสมากเลยนะคะ แบบนี้เลย และส่วนใหญ่ก็จะฝังอยู่บนตัวเนื้อทองที่มันปิดนะ ไม่ได้แบบว่าเป็นเนื้อทองแบบ โป่งแบบนี้เห็นไหมลูกค้า อันนี้คือลองเทียบง่ายๆว่าถ้าตัวเพชรลูกโลกอ่ะเขาจะไม่ได้เป็นทองปิดหลังแบบนี้ เขาจะฝังให้เป็นทองอันนี้แบบนี้ มันก็จะดูขาวดูใสกว่า แต่ถ้าส่วนตัวเพชรซีกเนี่ยจะเป็นงานทองปิดหลังแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ แต่ก็มีคะ มีความเล่นไฟแวววาวแบบนี้เหมือนกันทั้งคู่เลย นี่ ลองเทียบให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ตัวอันนี้เพชรซีก อันนี้เพชรลูกโลกก็จะประมาณนี้เลย พลอยอาจจะอธิบายงงๆหน่อยนิดนึงเนาะ แต่ถ้าดูในคลิปดูในรูปอะมันอาจจะดูเห็นชัดกว่านะ ราคาเนี่ยเกือบจะเท่าๆกันเลยนะคะ แตกต่างกันส่วนใหญ่นะคะ จะแตกต่างกันอยู่ที่ตัวทองเนาะ แล้วก็รูปทรงนะคะ ที่ช่างอะเขาทำขึ้นมาเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ ตัวจี้พวกงานเพชรซี่เพชรลูกโลกพวกนี้ค่ะ จะเป็นงานทองทำมือนะคะ คือช่างเขาทำมือเลยนะแบบนี้นะ ก็เลยดูราคาสูงนะคะ แล้วก็ดูมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะ แบบนี้เลย นี่ลองเทียบให้ดูนะคะ ถ้าอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพลอยจะให้น้องนะคะลองอินเสิร์ตภาพแบบคร่าวๆนะคะ ว่าตัวเพชรซี่กับเพชรลูกโลกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันชัดเจนอยู่ แต่ราคาไม่ได้แตกต่างกันมาก อันนี้มันจะขึ้นอยู่กับที่รสนิยมของตัวคนซื้อนะคะ ว่าชอบรูปทรงแบบไหนอะไรเงี้ย คือง่ายๆว่าราคามันจะแตกต่างกันอยู่ที่ตัวเรือนนั่นแหละค่ะ ตัวเรือนทองนะ ว่าทองเขาทำมายากแบบไหน ลายฉลุทองเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็คือจะแตกต่างกันอยู่ที่ตรงนั้นเองค่ะ ส่วนของทางร้านพลอยนะคะ มีตั้งแต่ตุ้มหูนะคะสร้อยคอ แล้วก็ตัวจี้นะคะสร้อยข้อมือพลอยก็มีนะ ก็คือถ้าใครอยากได้เป็นยกเซตเนี่ยพลอยมีหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาลองเข้ามาเลือกกันที่ทางหน้าร้านได้ก็แต่อย่างที่พลอยบอกนะคะว่าขอเป็นช่วงเมษานะ ถ้าใครแบบอดใจไม่ไหวพี่อยากจองก่อนซื้อก่อนหรือว่าดูก่อนเนี่ยก็สามารถทักแชทหรือ inbox นะคะได้ที่ทางไลน์ตรงนี้ได้เลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันของหลุดจำนำมีอย่างละ1ชิ้นเท่านั้นพลอยไม่ได้ทำสต็อกไม่ได้ผลิตเองหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องผ่านราคาแบบทางโรงงานผ่านคนกลางหรืออะไรมา อันนี้คือราคาที่พลอยได้มาแล้วก็ให้ลูกค้าไปเลยแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพลอยจะลองเทียบให้ดูเห็นชัดๆอีกทีนึงอันเนี้ยเห็นไหมคะนี่ตัวเพชรซีกนะคะจะเป็นแบบนี้ส่วนเพชรลูกโลกนะคะนี่เห็นไหม ถ้าอันเนี้ยจะลองเทียบดูแล้วมันจะดูมีความเห็นแตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะอย่างนี้นี่อันนี้น่ารักมากนะคะทั้งคู่เลยเล็กๆน่ารักสวมใส่ไว้ติดเป็น คอนะคะแบบนี้ก็คือใส่นะคะเป็นแบบชุดไทยประยุกต์อะไรแบบนี้ใส่ไปงานบุญทำบุญงานวัดหรืออะไรแบบนี้ได้เลยเนาะดูแบบน่ารักมากเลยแต่อันนี้ทำเป็นต่างหูไม่ได้นะคะพลอยพยายามจะหาต่างหูที่เป็นเพชรซี่ใหญ่ๆแบบนี้อยู่เนาะแต่ยังหาไม่เจอเลยเพราะว่าหลุดมาน้อยมากๆอย่างที่บอกนะถ้าคนได้เก็บแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บห่วงมากเลยนะแล้วก็แบบพยายามยังไม่อยากขายอะไรแบบนี้เนาะก็เลยแบบเอามายากนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็ของพลอยก็จะมีเป็นต้มหูแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเพชรลูกโลกนะคะนี่อันนี้พอดีเป็นมือใหม่ทำ YouTube นะคะลูกค้าอาจจะดูแบบ เก้ๆกังๆบ้างอันนี้เห็นไหมคะอันนี้จะเป็นเพชรลูกโลกนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเพชรซี่เดี๋ยวพลอยเทียบให้ดูเทียบเป็นต้มหูอาจจะเห็นชัดกว่า นี่นะคะนี่ตัวเพชรซีกอันนี้เพชรลูกโลก เห็นไหมมีความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะแบบนี้ ถ้าใครสนใจแบบไหนนะคะก็ลองดูได้เนอะแล้วก็สามารถทักแชท inbox สอบถามกับทางแอดมินได้นะคะเดี๋ยวพลอยก็จะให้รายละเอียดนะคะแล้วก็รูปภาพเพิ่มเติมด้วยนะยังไงวันนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วพลอยพยายามจะทำคลิปคอนเทนต์มาให้เรื่อยๆนะคะแล้วก็สามารถติดตามใน TikTok ได้ด้วยค่ะยังไงวันนี้พลอยไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ